โอเค สวัสดีครับผม channel KruPlayCard ครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกมการ์ดสัญชาติไทยที่เพิ่งออกมา ไม่ใช่ที่เพิ่งออกมา ที่อยู่มานานแล้วแหละ อยู่มาเป็นสิบปีแล้ว แต่ว่าออก starter โคลัมโบมาใหม่ สอง กล่องนะครับ ก็คือ fadalgia นั่นเองนะครับ อ่ะ อธิบายก่อนว่า คือ fadalgia เนี่ยเป็นเกมการ์ดที่อยู่กับคนไทยมานานเนาะ เพราะว่าเป็นเกมการ์ดสัญชาติไทยด้วยนะครับ แล้วก็นี่โคลัมโบเกิดใหม่ครั้งนี้จะสร้าง deck ที่ดีได้หรือเปล่านะ เป็นมาจากเอ่อในส่วนของนิยายนะครับ เกิดใหม่ครั้งนี้จะสร้างอาณาจักรที่ดีได้หรือเปล่านะนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเพจที่ชอบทำมีมการ์ดเกมต่างๆ ก็คือเพจเตาและผองเพื่อนนะครับ ก็สองอันนี้อ่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาดำเนินการแกะในส่วนของอันนี้ก่อนนะ เกิดใหม่ครั้งนี้จะสร้าง deck ที่ได้หรือเปล่านะ คืออธิบายก่อนว่า fadalgia เนี่ยเป็นระบบเกมแบบ mana base เนาะเขาก็จะมีการใช้การ์ดเป็น mana ถ้าใครเคยเล่นอ่า Duel Master นะครับ หรือว่า Magic the Gathering เนี่ย จะค่อนข้างคุ้นชินกับระบบนี้ หรือว่า Eidolon นะครับ ก็มีหลากหลายเกมที่ใช้ระบบ Mana Base นะครับ Shadowverse ด้วยก็ใช้ Hearthstone ก็ใช้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับ เป็น mana อ่ะ ข้างในของเขาก็จะมี อ่า อันนี้เป็นเม็ดโทเค็นนะครับเฮ้ยสีสวยมากเลยนะครับ อ่า อยู่ข้างในเม็ดโทเค็นมาก่อนเลยหนึ่งอย่าง แล้วก็จะมีนี่การ์ด promo แหมจริง fadalgia เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมการ์ดที่ทำการ์ดได้ค่อนข้างสวย สวยมาก ๆ เลยทีเดียว ขออนุญาตแกะนะครับ ก็ขอบคุณพี่เซฟนะครับ จาก fadalgia ที่สนับสนุนนะครับ ก็ทำการ์ดดี ๆ ให้เราใช้แบบนี้นี่ โอ้โชนะครับ ก็เป็น unique เนาะมี skill เมื่อเมื่อโชว์เข้ามาในสนามหรือเมื่อร่าย action event สำเร็จนะครับ ยิง damage ใส่ unit ฝั่งตรงข้ามตาม Attack ของโชนะครับ อ่า นับเป็นครั้งเนาะ ถ้ามีการ Active มากกว่าหนึ่งใบก็นับเป็นหนึ่งใบเหมือนกันนะครับ นี่ Attack Show ก็เป็น Attack สาม คือ fadalgia มันจะเล่นเป็นโหมดสลับ turn นะครับ ก็คือเป็นทั้ง Attack Turn กับ Defense Turn นะครับ ก็ถ้าบ้านเราภาษาเราก็คือเรียกว่า turn ตัวเองกับ turn ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ การ์ดบางใบใช้ใน turn ตัวเองจะเขียนเป็น Attack Turn นะครับ ถ้าการ์ดบางใบใช้ใน turn ฝั่งตรงข้ามเขียน Defense Turn นะครับ ก็จะให้ดูนะครับ คือผมก็ใหม่กับ fadalgia มากๆ ผมก็จะ อื้อหือ ดู art ขุนหลวงนาวินนะครับ นี่ แล้วก็ Foundation นะครับ ก็แฟนคลับ Fadalgia ถ้า มี อะไรคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพราะว่าผมใหม่กับ Fadalgia มากนะ แต่ผมก็อยาก เล่นแบบจริงจังเหมือนกันนะ อยากมี deck ตัวเองสัก deck หนึ่งอ่า Foundation อ่าสังเกตการ์ดที่ mana บางบางการ์ดเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับ mana เห็นไหมสองก็คือการ์ดใบนี้ถ้าเอาไปเป็น mana เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับสอง mana เลยทีเดียวนะครับ อ่า เรื่องระบบการเล่น Fadalgia เนี่ย เดี๋ยวผมจะ ถ้าใครอยากให้ทำเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นคลิปแบบว่าเอา starter มาเล่นกันแบบว่าสั้นๆนะครับ อ่าอาจจะมีอาจจะมี อันนี้ก็เป็นซองที่หนึ่งแล้วก็มีอีกสองซองนะครับ มีนาวินนะครับ นาวินก็คือตัว promo เมื่อกี้แหละ <laughs> เนาะตัวที่เป็นเซกเมื่อกี้นะครับ นาวินนะครับสองตัวนะครับ ก็ text text high speed นะครับ ก็คือลงมาแล้วสามารถตีได้เลยนะครับ นาวิน ปึ๊บ แล้วก็ถ้าเราไล่ action หรืออีเวนต์สำเร็จนาวินได้รับเคาน์เตอร์บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือพลังโจมตีพลังป้องกันมันจะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปนะครับ แล้วก็ได้นาวินมาสองใบนะครับ แล้วก็ได้โชว์ตัวเมื่อกี้ที่เราเปิดได้นะครับสองใบ เนาะ เร่นนะครับ อ่า สองใบนะครับ คีนะครับ สองใบ นี่มุยโห character ของ ของบล็อกนี้นี่บอกเลยว่าค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่า ตัว character ก็จะมีประมาณนี้ก็คือ deck เนี้ยมันจะเป็น deck ที่เล่น action เป็นหลักเนาะมันจะจัดได้หลายสายด้วยนะครับ กล่อง starter กล่องเนี่ยสามารถจัดได้หลายสายเลยนะครับ อ่า แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ด action นะครับอีเวนต์นั่นเอง อ่าเป็นการ์ด action event เป็นการ์ด action นะครับอีเวนต์นี่อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบยิงสอง damage นี่บวกของนะครับ Duel นะครับ ก็ถ้า unit เรา เปลี่ยนเป็น Defense Mode อ่าทำลาย unit เป้าหมายที่ attack น้อยกว่า ฟึบฟึบ Reinforcement นะครับ ก็ Rebellion นะครับ ก็ดู character โหค่อนข้าง น่าเล่นเลยทีเดียว เนาะ ค่อนข้างสวยงามนะครับของ Fadalgia นี่ Foundation ก็คือการ์ดใบเดียวกับที่เราเปิดได้เมื่อกี้นี้แต่ว่าเป็นคนละ art กันนะครับ เราสามารถมาเปิดหา art พิเศษได้ในอันนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็น Terrain Terrain ก็เป็นการ์ดเหมือนการ์ด field นะครับ เป็นการ์ด field ที่กางไว้บนบนบอร์ดนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ไหนดูซิ อีกซองหนึ่งจะ เป็นประมาณไหน อ่า ก็มี โอเค ก็ให้มาอย่างละอีกสองก็คือให้มาสี่เลยเนาะ อย่างละสี่ โอ้ ก็คือซื้อสองซื้อหนึ่งกล่องเนี่ย ก็จะได้ครบอย่างละสี่ก๊อปปี้เลย โอ้ สุดยอดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ Fadalgia เนี่ยยังมี มีสิ่งที่เราชอบกันก็คือกาชาด้วยนะครับ มี มีซองสุ่มด้วยนะครับ มี deck ที่แบบเป็น theme deck หลาย ๆ อย่าง อันนั้นผมเห็น Zodiac มีไทรอสนะครับ แล้วก็มี Original Character ของ Fadalgia หลาย ๆ ตัวนะครับ ค่อนข้างสวยงาม จริง Fadalgia เนี่ยอยู่กับ คนไทยมาเป็นสิบสิบปีแล้วแหละ แต่ว่าเราก็นะเราก็ไม่ค่อย community ยังยังค่อนข้างเล็ก แต่ว่าทำการ์ดมาออกมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ Fadalgia เนี่ย อ่าเดี๋ยวขอเก็บ เก็บใส่กล่องไว้เลย อ่ะ หมดไปหนึ่งกล่องนะครับ ของ Fadalgia นะครับ กล่องต่อไปนี่ทุกคนรอคอยแน่นอนสำหรับกล่องนี้นะครับ เต่าและผองเพื่อน อ่า มันจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันนะครับ อ่าสำหรับคนที่อยากเข้ามาในวงการ Fadalgia เนี่ยสามารถ ซื้อ starter แล้วก็สามารถแบบหาของจัดใน booster ก็ได้ครับ แล้วก็ซื้อ starter ไปแล้วก็ ไปบวกของใน booster ก็จะได้ deck เก่งๆ มา เล่นเลยนะครับ อ่าของเต่าก็จะเป็นนี่ อ๋อ จะเป็นเม็ดโทเค็นแบบนี้ อ่า อ่า ถ้า text บอก text การ์ดบอกว่าให้แบบบวกวางบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี้ยก็วางอันเนี้ยเป็นหนึ่งเม็ดได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ของเต่านะ สวยงาม ปึ๊บ แล้วก็ เหมือนเดิม เป็น promo นะ เราเปิดมาฟึบ นีน่า อ๋อ นี่นีน่า เมื่อนีน่าตกสุสาน จากการ sacrifice นำ อ่าแรป เบส แรปบีส <laughs> จากอ่าค่าคอร์สสามน้อยกว่าในมือเข้าสนามอ่ามีเฟรเทคคิดถึงฉันเลยสุดที่รัก เป็น คุณกระต่ายเนาะ กระต่ายกับเต่า มาดู นี่ เห็นเห็นคนทัศนาเขาบอกว่ามันสามารถเล่นได้สองสาย ก็คือสายกระต่ายกับสายเต่า นะครับ ก็สายกระต่ายเนี่ยจะเน้นซิ่งๆหน่อยก็คือเราจะเน้นโจมตีลงมาตีได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดซองนี้ให้ดูซองกระต่าย อ่า ดูกระต่ายนะครับ สองมันก็จริงๆมันก็น่าจะเหมือนกันแหละเนาะอ่ะ กระต่ายบอกว่ามี text high speed เมื่อลงมาตีได้เลย แล้วก็ถ้าเราโจมตีได้บวกหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ ถ้ากระต่ายตกจากตกสุสานจากที่ไม่ใช่กองการ์ดนะครับ ก็คือไม่ใช่การโม่นั่นเอง unit ฝ่ายเราทุกใบได้รับเคาน์เตอร์บวกหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งอันนะครับ อ่าเต่ามี text immortal เมื่อโดนตีมันจะไม่ตาย อ่ะ ถ้า unit นี้ตกสุสานจากสนามมันจะขึ้นมือเป็น Immortal แล้วก็เมื่อเต่าเข้าสนาม หรือเมื่อ unit ตกสุสานจากสนามเต่าได้รับเคาน์เตอร์บวกหนึ่งบวกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ถ้าตัวไหนสู้กับเต่า เราเอาตัวเต่าไปป้องกันเนี่ย ก็จะตายทันทีนะครับ นี่แล้วก็ตัวกระต่าย นะครับเมื่อกี้เทคเมื่อกี้ ไซเกอร์ที่สามนี่พี่พี่ไก่ของเราเองที่ เปยับยับในเพจนะในเพจเต่าพี่ไก่พี่ไก่สายเปนะครับ อ่า พี่ไก่เทคบอกว่า resist นะครับ resist item ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามไม่ใช้ item กับ ตัวกระต่ายไม่ได้ไอยตัวตัวไก่ไม่ได้นะครับ บอกว่าเมื่อ unit ใบอื่นฝั่งเราลงสุสานจากการ sacrifice ควบคุมเป้าหมายหนึ่งใบที่ cost หกหรือน้อยกว่าจะจบเกมนะครับ ก็คุมมาเลย หมีขาว พี่หมีที่เอาเงินไปเปย์กับทุกอย่างบนโลกนะฮะกับกาชา กับอะไรก็ตามอ่าอันนี้ก็มีเซเทคเกี่ยวกับ sacrifice เหมือนกัน เป็น sacrifice เป็นการแบบว่า แบบระเบิดตัวเองแล้วก็เกิดเอฟเฟกต์ อ่า Witch อ่า Witch เป็นพ่อมดเนาะ อ่ะ แล้วก็มี Headshot นะครับ sacrifice unit หนึ่งใบยิงสอง damage ครับอันนี้เป็นการ์ด action เนาะเป็นการ์ด action หรือว่าการ์ดอีเวนต์นั่นเองที่เอาไว้ใช้ ในใน turn ไหนใน defense turn นะครับ ใช้ turn ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ นี่เพื่อนคอ sacrifice unit หนึ่งใบที่ไม่ใช่ summon unit เออไปที่ไม่ใช่โทเค็นนั่นเองนะสั่ง sac นี่ระเบิดตัวยิง damage อันนี้การ์ดชุบนะครับ นี่ชุบเอาเพื่อนของนายเป็นของฉันสิ การ์ดชุบการ์ดชุบในชุบการ์ดในสุสานเราตามจำนวนคอร์สที่รวมกันไม่เกินห้ารายชื่อไม่ซ้ำกัน อ่า ถ้าจบ turn แล้วมันยังอยู่ในหนามยังอยู่ในสนามเอา unit เหล่านั้นกลับกอง life และสับกอง life นะครับ เกมนี้มันจะมีสองกองมีกองกองจั่วกับกอง life นะครับกอง life ก็เวลาเจ็บหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะโม่กอง life ลงมานะครับ อ่ะอันนี้ก็การ์ดขุดเหมือนกันการเรียกเพื่อนนะครับ <laughs> ขุดขุด นี่อันนี้ก็การ์ดขุดนะครับนำ unit ทุกใบในสุสานเราขึ้นมาบนสนามอันนี้ชอบมากผมชอบ reanimate แบบ deck ที่มันขุดหลุมเยอะๆขุดหลุมเต็มบอร์ดอะไรเงี้ยอันนี้ชอบอันนี้ให้มานะครับ กระปุกเนยถั่วการ์ด item เนาะ อ่า อุปกรณ์โน้มน้าวใจ นี่พลังแฝงไงอุปกรณ์โน้มน้าวใจนะครับแล้วก็มี Witch Tower เป็น land นะครับเป็นเป็น stadium หรือว่าเป็น terrain ใน นะครับ อ่า นี่หนึ่งสองนะครับ แล้วก็อีกซองหนึ่งของ อ่าก็ เหมือนเดิม นะครับก็ นี่เราสามารถฟอร์เกียเราสามารถซื้อมาแล้วเล่นได้เลยนะครับ อ่า บอกเลยว่า การ์ดค่อนข้างสวยคุณภาพการ์ดดี มากๆนี่เนียนกริบ เนียนกริบ Fadalgia เอา อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับกล่องของ กล่องสองกล่องที่เขาให้มา ตั้งแต่งานไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เพิ่งจะได้มีเวลามารีวิวนะครับ ก็บอกเลยว่า Fadalgia สองกล่อง นี้ ถือว่าเป็นกล่องที่ดีมากสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะแล้วก็โอ้อาร์ตมันสวยจริงๆนะครับ แนะนำ Fadalgia ถ้าใครอยากทดลองเล่นนะครับก็ตามบูธ Fadalgia ก็จะมีนะครับก็แล้วก็อยู่ส่วนใหญ่บูธ Fadalgia จะอยู่ใกล้ๆบูธไอโดรอนก็ถ้าเข้าบูธ Fadalgia แล้วฝากบูธไอโดรอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับวันนี้ก็ ไปแล้วสวัสดีบ๊ายบายนะครับ